เพื่อนเรามาดูของดีกันเร็ว ดูดีๆนะนั่นนะ ดูช้าๆชัดๆดูทำแรง โอ้ my god โอ้โอ้ โอ้โอ้ yeah เฮ้ยมันสงสัยกูว่ะมันสงสัยกูว่ะมันรู้ว่ากูถ่ายว่ะ มันรู้กูแอบถ่าย เอาแล้วครับดีกว่ามันรู้กูแอบถ่าย ครับเพื่อนๆมาดูครับโอ้โหโอ้ my god ครับเพื่อนๆเห็นยังครับนั่นครับ นะครับโอ้ my god ดูครับเห็นยังครับ โฟกัสนะครับโอ้ย กำลังเขย่าอยู่เลยครับโอ้โห โอ้ my god โอ้นู่นเลย ฟังดีๆนะเพื่อนๆนะ มันมีเสียงค้างด้วยนะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม กูเทพ อย่าได้กูเทพอย่าได้รู้จักไหม รู้จักกูเทพไหม นี่แหละ นั่นยังทำเสียงอยู่เลยได้ยินไหม กำลังเขย่าอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่เซ็ตนะครับ นานกันนะว่ากี่เซ็ตอะ เห็นยัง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 นั่นโอ้ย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 จะไปแล้วค่ะโอ้ยจะไปแล้วค่ะพี่จะไปแล้วค่ะเห็นยังนั่นกดแนนทิพย์มึงเห็นยัง มันของกรุงเพ่ เพื่อนๆเห็นยังครับโอ้จับกดน้ำกันจับกดน้ำจับกดน้ำกันเห็นยังครับเพื่อนๆเห็นยังครับนั่นจับกดน้ำเห็นยังครับ นั่นไง จับกดกันนั่น เห็นยังครับสองตัวนั่นดูดีๆนะจับกดด้วย จับกดด้วยเห็นยังครับ เห็นยังครับ ไม่ปล่อยไม่ยอมปล่อยอะ มันเจอตัวเมียแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ผมให้ดูกบผมนะครับ แล้วก็ได้ดูทีเด็ดใช่ไหม ใช่เปล่า ยังไม่ยึดยังไม่ยึดนู้นยังซอยอยู่เลย โอเคครับซอยเลยซอยเลยซอยเลย โอเคนะเพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องArmchar Official ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูมันเรียงหน้าเนาะ ดูมันเรียงหน้าตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย มันเรียงหน้ากระดานกัน มันขู่ด้วยนะนั่นฟังเสียงมันเรียกมันเรียกเห็นยังเห็นยังเห็นยัง ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเห็นไหม โอ้เห็นไหม เห็นไหมนั่นนั่นตัวโตตัวนั้น เห็นไหม นี่ตัวนี้ด้วย นั่นยศอยู่ นู่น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 เลยนะ โอ้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องArmchar Official ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะแจกอีกนะ มันกัดกันเองนะไม่พอมันจะกัดกันเองนะเห็นไหมเห็นไหม พี่ไปให้อาหารมันก่อน เปลี่ยนน้ำเกือบทุกวันเลยช่วงนี้ กบต้องสะอาด นี่ดูไอ้ลายดูไอ้ลาย นั่นนั่นนั่นลายปิดเพื่อนเห็นไหม นั่นลายลายลาย ลายนี่ไอ้ลาย ไอ้ลายโอ้ย มันจะโดนจะกัดกูใกล้ทีเดียว นิ้วขาดแน่กู นี่แหละอ้วนนู่นตัวนู้นนู่น ไอ้โตนะเพี้ยน เดี๋ยวก็ดูมันกระโดดขึ้นมาอีกนะมันจะกัดนั่นนั่นเริ่มแล้วไอ้ดำทำท่าเนี่ยเห็นยังนี่ไอ้ดำนี่ทำท่าแล้ว เอาดิเอา เฮ้ย <laughs>